ไปแล้วพวกเรา น้องใหญ่มาก
โดยจุดประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้นะครับ เพื่อการสร้างการรับรู้ความเข้าใจแก่นักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่สามารถตัดสินใจเดินทางเข้ามายังพื้นที่ของเราในอนาคต และส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ ส่งเสริมการท่องเที่ยวของทั้ง 3 เกาะของเรานะครับสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติและนักท่องเที่ยวชาวไทย รวมไปถึงการปรับตัวให้เข้ากับการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ หรือวิถี New Normal นี่เองนะครับ วันนี้เป็นโอกาสที่สำคัญที่ทางเกาะสมุย เกาะพะงัน และเกาะเต่า จะจับมือร่วมกันนำเสนอความสวยงาม โดยเฉพาะเกาะสมุยนะครับ นั่นเป็นเกาะที่อุดมด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรม และวิถีชีวิตท้องถิ่นทำให้เกิดเป็นอัตลักษณ์โดดเด่น และเสน่ห์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกนะครับสำหรับเกาะพะงันเกาะพะงันมีชื่อเสียงทางด้านสุขภาพ และก็ศิลปะและดนตรีนะครับ เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกมาจาก Full Moon Party นะครับ ส่วนเกาะเต่ามีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของการดำน้ำและการท่องเที่ยวไปทั่วโลก และสามารถเดินทางเข้าถึงได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นทางรถยนต์ ทางเรือโดยสาร หรือทางอากาศยาน
สนิทกว่าใครๆเที่ยวเมืองไทยไปให้รู้ต้องไปดูเกาะ